สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบละเอียดเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนยี่ห้อพัมกินก่อนนะครับ อันนี้ก็เริ่มจากวัดไฟแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ไฟแบตเตอรี่เหลือแค่2โวลต์ ต่อไปนะครับก็ทำการถอดน็อตเลยนะครับ อันนี้จะเป็นหัวจีบนะครับน็อตหัวจีบนะครับ ก็ขันออกตามคลิปเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ไปก็ทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ ปัดฝุ่นให้เรียบ อันนี้ต่อไปก็ทำการลอกเทปนะครับ ลอกออกเลยนะครับ ลอกออกให้เกลี้ยงหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะทำการเช็คเซลล์แต่ละเซลล์อีกรอบนะครับ อันนี้เซลล์1นะครับ ไม่มีไฟนะครับ อันนี้ไฟแต่ละก้อนนะครับ เหลือไม่ถึงโวลต์สักเซลล์เลยนะครับ นี่ก็เช็คขั้วรวมนะครับ เหลือแค่2โวลต์นะครับ ต่อไปนะครับก็ทำการดูดตะกั่วตามขั้ว BMS ออกนะครับ อันนี้หัวแรงต้องดีนะครับ หัวแรงความร้อนต้องถึงนะครับ ก็จะมีขั้วนี้นะครับที่ถอดยากหน่อยนะครับ เป็นขั้ว B บวกกับขั้ว B ลบนะครับ ก็ถอดออกตามภาพเลยนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ สรุปคาบตะกั่วออกไม่หมดนะครับ ต้องใช้วิธีนี้เลยนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำความสะอาดอีกรอบอีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ใช้ทินเนอร์ทำความสะอาดนะครับ ต่อไปนะครับทำการแกะนิกเกิลเก่าออกให้หมดนะครับ ค่อยๆแกะไปเรื่อยๆนะครับ แกะไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ อันนี้ก็ทำการแกะนิกเกิลออกหมดเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับทำการแกะรางออกนะครับ ตัวนี้รางตัวนี้นะครับ จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ เป็นหัวจีบเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ทำการเอาแบตเก่าออกนะครับ อันนี้ผมจะมาเช็คเซลล์ให้ดูอีกรอบนะครับ อันนี้ก้อนแรกนะครับ อันนี้เซลล์แรกนะครับ เหลือไม่ถึง 1 โวลต์นะครับ อันนี้ก้อนที่2นะครับ เหลือไม่ถึง 1 โวลต์นะครับ แต่ละก้อนนะครับ ทุกก้อนนะครับ เหลือไม่ถึง 1 โวลต์สักก้อนเลยนะครับ อันนี้จากที่เช็คค่า IR แล้วนะครับ ค่า IR ดีนะครับ